นี่เป็นอยู่บิ๊กไบค์แพมนะครับใหญ่โตข้างบนนี่มีผับร้านอาหารใหญ่โตแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ร้านทุกอย่างแม่งคือหยุดนิ่งสนิทเกือบเจ๊งนะครับก็น้องนาจาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนี่เขาบอกเอ้ยจำได้ว่าพนักงานทีมงานนี่แหละทำอาหารเก่งเป็นคนอีสานก็เลยลองเปิดแบบร้านเล็กๆเลยเนี่ยมีแค่บูธเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็คือคนมากินแล้วติดใจจนมันกลายเป็นร้านที่โด่งดังตอนนี้เหมือนกับร้านข้างบนคือปิดหมดนะมาเปิดร้านนี้อย่างเดียวแล้วเดี๋ยวดูนะตอนเย็นมันน่าจะกระจายโต๊ะมาถึงขนาดนี้เลยถึงแม้ว่าจะเป็นร้านไฮโซนะครับแต่ว่าจานหนึ่ง40-50 บาทนะครับตำปูละ40 บาทนะครับไม่ได้แพงมากนะครับราคาคือเข้าถึงได้แล้วก็จะมีพวกเมนูแบบพรีเมียมเป็นพวกเนื้อดีๆอะไรเงี้ย
ลองไหมครับ
ไม่เอาครับใครจะไปแดกไปบัวละใครอยากกินเลยสั่งเลยได้เดี๋ยวพี่จะ
ก้อย
นี่
ซื้อแปะ
เอ้ยแต่นี่มันเป็น
นี่ไง
ก้อยปลาอาจิ
ทูน่านะ
แต่เขาแบบ
จัดไป
จัดไป8ที่
นี่
ปลาทูน่าลมควัน
สั่งไฮโซแล้วสั่งของไฮโซแล้วพวกมึงเนี่ย
เอาคอนเซ็ปต์ไหมพี่
พี่บอลสั่ง2 อย่างแล้วเอาเลย
พี่ว่าแล้ว
โซดากับน้ำแข็งครับ
โอ้พี่ภูมิมาแล้ว
ค่ะ
นี่
อันนี้คืออดีตนักร้อง
นั่นคือโอ
ทาทาจู๊
้
นี่
ก็คุณนะจบ
โอ้อันนี้ผมให้3ผ่านครับคณะกรรมการ นะครับเสือนะครับจะเป็นแบบสไตล์แบบฟิวชั่นกับญี่ปุ่นหน่อย มันจะแต่เสือบ้านเราคือเนื้อเขาน่าใช้เกรดที่มันพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะส่วนตัวพี่ชอบกินเนื้อแบบอย่างเงี้ยนุ่มๆหน่อยนะแก่เลยอ่ะเดี๋ยวฟันหลุดเดี๋ยวฟันหลุดไข่แดงครับไข่แดง ดีไม่หวานเกินไปอย่างที่บอกที่นี่เขาเน้นแบบนัวนัว มันเค็มๆ แซ่บครับเอาครับลุยครับลุยครับ
เหลืออีกอันนึงครับพี่ชิมมันนะครับ
เรียบ ได้ครับได้อันนี้ได้
อะไรได้สุด
อันนี้ครับ
อร่อยค่ะแต่กลิ่นข้าวคั่วมันกลบรสชาติมดแดงมันนิดนึงแต่ก็ถือว่าใช้ได้
อะไรครับ
อุ้ยมันยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ
แต่สดจริงเขามาเมื่อเช้า
กรอบ โอ้ว้าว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 
ครับ อร่อยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
เหรอ
ไม่เคยครับดูในทีวี
ยังไม่ทุ่มหนึ่งเลยนะ6 โมงกว่าเนี่ยคนเต็มร้านแล้วอย่างที่บอกตอนเย็นพวกเขาจะถอยรถออกแล้วขยายร้านเข้าไปอีก สวัสดีครับไอเชฟแล้วก็ร้านนี้หนึ่งในเสน่ห์ก็คือมีเมนูแปลกๆตลอดเวลาเชฟลองจัดแบบพวกเมนูกับแกล้มมาสัก 2-3 อย่างหน่อยได้ไหมครับ
แซ่บแบบได้ครับ
กับแกล้มแบบแซ่บๆนะครับเชฟครับ
เดี๋ยวผม
มาแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนเป็นเชฟอยู่ข้างบนไม่ใช่ร้านนี้
อันนี้
อันนี้เป็นเมนูฟิวชั่นนะครับเชฟทอยเป็นปลาจิครับ
ราฮามาจิ
ซอสมันปูครับผม
ซอสมันปูด้วยตอนนี้คือจะจิตจานเลยไหมเชฟ
ครับ
แซ่บไปเลยครับไอ้
ครับ
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องหน่อยครับเชฟ
เชิญชวนมาทานได้นะครับส้มตำฟิวชั่นอาหารอีสานญี่ปุ่นนะครับตัวเกียรติถนนนะครับร้านแซ่บแม่ลือตอนนี้มีเดือนหน้าก็เป็น4 สาขาแล้วนะ
ฮะ4 สาขาเลยเหรอ
ครับผม
ตอนนี้รายได้ร้านลาบดีกว่ารายได้ของไทยเอ็มอีกนะครับผมขอบคุณครับเชฟครับ